จากวิกฤตปลาตายยกบ่อ สู่โอกาสสร้างรายได้ใหม่ พี่หน่อยอาริรัตน์กล่อมบาง เกษตรกรหมู่ แปด ตำบลคลองหก จังหวัดปทุมธานี พลิกปัญหาการเลี้ยงปลานิลครั้งแรกที่ผิดพลาด ให้กลายเป็นธุรกิจแปรรูปปลานิลแดดเดียว รสชาติอร่อยจนใครชิมก็ติดใจ พร้อมรวมพลังแม่บ้านตั้งสาหกิจชุมชน เพิ่มมูลค่า สร้างอาชีพ และสร้างความเข้มแข็งให้คนในพื้น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการบ้านเฮาเฮฮานะครับครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมนายสันทัศน์แวงสันเทียนะครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษมากๆเลยนะครับท่านคือแกนนำสำคัญหลักในการแก้ไขปัญหา แล้วก็พัฒนาการเลี้ยงปลานิลนะครับแล้วก็ช่วยผลักดันเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยให้มีความเข้มแข็งครับขอต้อนรับพี่หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องขอขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยนะครับที่แบ่งปันเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยมาให้ความรู้แล้วก็มาแชร์ทริคดีๆ ให้เราในรายการวันนี้นะครับและลำดับถัดไปนะครับขอเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับพี่หน่อย
ได้ค่ะ
พี่หน่อยครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าการเลี้ยงปลานิลในชุมชนเนี่ยปัญหาหลักๆของเราที่เจอเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ก็คือการเลี้ยงแบบว่าไม่มีความรู้ ไม่มีองค์ความรู้
ครับ
ก็คืออยากได้ปลามากๆ ปล่อยเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยพอว่าอากาศไม่พอกับสำหรับปลา
ครับ
การอยู่อาศัยของปลาเขาก็จะตาย ช่วงสองนิ้ว
อืม
สาม นิ้วยังปล่อยเยอะๆนะคะ
ครับ
มาตรฐานการปล่อยอยู่ที่ ห้าพัน ตัวต่อหนึ่งไร่ ฟาร์มที่ป้าเคยเลี้ยงแล้วประสบการณ์ก็คือปล่อยเป็น
ครับ
สิบ ไร่ ปล่อยเป็น สามแสน สี่แสน ตัว ปล่อยลงไปให้เขาอยู่รวมกัน
ครับ
พออากาศมันไม่พอสัก สองนิ้ว สาม นิ้วเขาก็ตายค่ะ
อืม
สาเหตุที่จุดประกายที่ป้าจับมาทำเป็นปลาแดดเดียว เริ่ม เริ่มแรกของชีวิตเลยค่ะ
ครับแล้วอยากทราบว่าก่อนที่พี่หน่อยเนี่ยมีความคิดที่อยากจะแบบเฮ้ยอยากจะลองซื้อปลามาปล่อยในบ่ออยากจะเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
ทำไมพี่หน่อยถึงมีความคิดที่อยากจะซื้อปลามาเพื่อเลี้ยงครับ
จุดประกายก็คือมาจากมาหลังจากปี ห้าสี่
ครับ
น้ำท่วม
อ
พอืน้ำแห้งแล้วปลาก็มาขังอยู่ตามแอ่งตามหนองห้องบึง
ม
ที่บ้านป้าก็คือมีทุ่งนาอยู่มีบึง
อืม ครับ
มีร่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอปลาเขาน้ำแห้งปลาเขาไปไหนไม่ได้ เขาก็ตกคักเหมือนปลาตกคักหรือขังอยู่ตามแอ่งน้ำอะค่ะ
อ๋อ
เออเขาก็สามารถอยู่ได้โดยที่ว่าตัวโตด้วยนะ
ครับ
ปลาที่มากับน้ำปี
ครับ
ห้าสี่อะ
ครับ
เขาอยู่ได้ ถ้ามีน้ำนิดหน่อยเขาก็อยู่ได้ เออปลาก็มีจุดประกายป้าตกงาน ช่วงนั้นตกงาน
ครับ
ก็คือเราสามารถเลี้ยงเขาได้ ถ้าเกิดว่าเราที่ตรงนั้นก็คือเขายังอยู่ได้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราขุดเป็นบ่อใหญ่ เราก็สามารถเลี้ยงเขาได้
อืม
ก็คือเป็นจุดประกายของป้าที่ทำเป็นบ่อปลา
ครับก็เหมือนเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่จาก
อ๋อ
จากป่าจากบึงจากหนองอย่างเงี้ยเราขุดเป็นร่องน้ำเข้าไปค่ะ
ครับ ครับ
ขุดเป็นบ่อน้ำเข้าไปให้เขาอยู่
ครับผม แล้วก็พี่หน่อยเนี่ยมีวิธีการป้องกันปลาตายยังไงบ้างครับ แบบสมมติว่าบางคนเนี่ยเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่อยากจะแบบเฮ้ยเลี้ยงปลาแต่ว่าเลี้ยงเท่าไหร่ก็ตายปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับพี่หน่อยมีวิธีการยังไงบ้างครับ
มีวิธีการนะคะ เราดูสภาพน้ำ
ครับ
การดูสภาพน้ำของเราป้าก็จะซื้อแบบว่าตัววัดน้ำอะค่ะ
อ๋อ
จากหน่วยงานประมง
ครับ
เขาจะอยู่ที่ว่าปลาจะอยู่ในระดับน้ำระดับไหนสีไหน
ครับ
ของการเลี้ยงนะคะ มันจะมีตัววัดน้ำอยู่ค่ะ ป้าใช้ตัวนั้น
อ๋อ ครับ
วัดสภาพน้ำ เรามองตาเปล่าไม่สามารถรู้ค่ะ
ครับ
เราต้องใช้ตัววัดสภาพน้ำว่าปลาอยู่สภาพน้ำนี้ได้ไหมได้ไหมถ้าไม่ได้เราก็ปล่อยน้ำเข้ามาเพิ่มอะค่ะ
อ๋อ ก็ต้องใส่ใจทุกรายละเอียดใส่ใจ detail เพราะว่ามันจะได้อยู่รอดใช่ไหมครับ
ใส่ใจทุกรายละเอียด ใช่ ไม่ใช่ว่าปล่อยปลาครั้งเดียวแล้วจบไม่ใช่ค่ะ
ครับ
เราต้องดูแลสภาพน้ำให้เขาด้วย
อืม
มีแพลงก์ตอนไหม น้ำสีเขียวมากไปไหม
ครับ
น้ำสีขุ่นมากไปไหม เขาอยู่ไม่ได้ เราสามารถสูบน้ำจากคลองชลประทานเข้ามาช่วยเขาได้ค่ะ
อ๋อ แล้วจากปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยได้มีหน่วยงานไหนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือพี่หน่อยบ้างไหมครับ
ก็มีหน่วยงานประมง หน่วยงานพัฒนาชุมชน
ครับ
หน่วยงานเกษตร หลายหน่วยงานค่ะ เข้าไปช่วย
ครับ แล้วแต่ละหน่วยงานเนี่ยช่วยเหลือในด้านไหนบ้างครับ
ช่วยเหลือทางด้านไหน อย่างประมงก็ช่วยเหลือการเลี้ยง ให้ความรู้จากการเลี้ยงปลา เลี้ยงยังไง พาเราไปเรียนไปหาความรู้จากหน่วยงานประมงเลยค่ะ
ครับ
ส่วนเกษตรก็คือมาส่งเสริมเกี่ยวกับการแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พัฒนาชุมชนก็ส่งเสริมการออกบูธโอท็อปอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าปลาที่ตายแล้วปลาที่เสียหายแล้วเนี่ยแต่พี่หน่อยเนี่ยกลับมีจุดเริ่มต้นไอเดียเนี่ยในการสร้างปลานิลแดดเดียว พี่หน่อยเนี่ยครับมีจุดเริ่มต้นของไอเดียเนี่ยที่อยากจะเอ่อแปรรูปปลายังไงครับ
จ้ะ จุดเริ่มต้นแดดเดียวเริ่มแรกก็คือเป็นปลาแดดเดียว ทีนี้เราในมุมมองของเราถ้าปลาแดดเดียวเนี่ยก็จะขายได้จากคนระดับหนึ่งก็คือผู้สูงอายุขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่ชอบทานปลาอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
เราก็จะมีไอเดียตอนนี้เรามีไอเดียแล้วนะคะ เราเปลี่ยนเป็นข้าวเกรียบปลา
อืม
ข้าวเกรียบปลาใส่งาดำแล้วก็ผงโรยข้าวปลาคือเด็กเขาสามารถเอาไปโรยทานกับข้าวได้
ครับ ครับ
แล้วก็ปลา
อ๋อ
snack
ครับ
ปลานิล snack อะค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ของเราให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นอ๋อ
ใช่ ยุคสมัยทุกเพศทุกวัยค่ะ
ครับ แล้วก็อยากทราบว่าขั้นตอนการแปรรูปปลานิลนะครับที่ตายแล้วให้เป็นปลานิลแดดเดียวเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนที่ป้าหน่อยทำนะ
ครับ
เอาขึ้นจากบ่อมาสดมาใหม่ๆ สดๆ ยิ่งใหม่ยิ่งดีหรืออย่างถ้าเกิดเราวันนี้เราทำไม่ทัน
อืม ครับ ครับ
เราก็เอามาน็อกใน สต็อกในน้ำแข็งไว้ค่ะ
อ๋อ
อัดไว้ในน้ำแข็ง
ครับ
พอเช้าขึ้นมาเราก็รวมตัวกลุ่มแม่บ้านเอามารวมนั่งรวมทำกัน ของกลุ่มแม่บ้านของป้าเนี่ยก็จะมีปัดเป็นทำตาม step มีหน้าที่ของเขา
ครับ
ขอดเกล็ดตัดครีบ ตัดหัว ตัดหางล้วงไส้
อื
แล้วก็คนหมักอะไรเงี้ยจะเป็นขั้นตอนรับผิดชอบของเขาในแต่ละท่านค่ะ
ม ครับก็เหมือนเป็นการรวมกลุ่ม
รวมกลุ่มค่ะ
อ๋อเป็นคือเป็นญาติกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ก่อนไหมครับหรือว่ายังไง
เป็นเป็นญาติกันบ้าง แล้วก็เป็นคนในชุมชน กลุ่มแม่บ้านในชุมชนที่ว่างจากส่งลูกหลานไปโรงเรียน
อ๋อ
แล้วก็มารวมตัวกันทำของป้าจะไม่ได้ทำแค่ปลาแดดเดียวก็คือจะเอาปลานิลที่เราทำกันอะไปแปรรูปเป็นอาหารแล้วมารวมตัวกันขายช่วงเย็นสามโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งที่หน้าบ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับก็เหมือนเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดรายได้แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมครับ
ใช่เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับแล้วอยากทราบว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อมันไม่ใช่ปลานิลอะไรอย่างเงี้ยครับมันสามารถเป็นปลาอย่างอื่นได้ไหมหรือว่ามีเหตุผลไหมครับว่าทำไมต้องเป็นปลานิลเท่านั้น
ที่กลุ่มไม่เจาะจงว่าจะทำปลานิลเท่านั้น ตอนนี้ที่กลุ่มก็คือเลี้ยงปลาดุกด้วย
อืม
แล้วก็เลี้ยงปลาอื่นรวมกับปลานิลด้วย
ครับ
ปลาทุกปลาสามารถทำแปรรูปเป็นปลาแดดเดียวได้หมด
ครับ
จ้ะอย่างเช่นปลาดุกตอนนี้ก็คือปลาดุกก็ยังดังอยู่ในปทุมธานีนะคะเป็นดุกดีปทุมธานีค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็แปรรูปอยู่
อ๋อ
แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนจังหวัดปทุมและจังหวัดอื่นๆด้วยค่ะ
ครับแล้วก็อยากทราบว่าพี่หน่อยเนี่ยนอกจากจะขายเป็นลักษณะของการแปรรูปสินค้าแล้วเนี่ยได้ขายแบบสดบ้างไหมครับ
ขายสดเนี่ยเราก็ขายนะคะ แต่เป็นปลาที่เราไซส์โตแล้วหรือว่า
อืม
ไซส์เล็กไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคัดขายในชุมชน
ครับ
เหลือจากขายในชุมชนเราก็จะส่งไปที่แพปลาค่ะ
ก็คือส่งไปที่แพปลาแล้วเขาก็จะรับซื้อเป็นลักษณะยังไงครับ
เป็นตันตันเลยค่ะ รับเยอะ
อ๋อ
รับเยอะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าราคาไม่ก็ไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่เราจำเป็นเพราะว่าเป็นไซส์ที่เราไม่ต้องการแล้ว
ครับ
เราสามารถเราต้องขายให้เขาเราก็ต้องยอมอะค่ะ
ก็คือการแปรรูปเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าได้มากกว่าใช่ไหมครับ
ได้มากกว่าเลยค่ะ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละ อย่างขายยี่สิบห้า
โอ้โห
บาท เราไปขายได้
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเงี้ยแปรรูปเสร็จืแล้วอะค่ะ
อ ม
มันจะเพิ่มมูลค่ามากกว่าค่ะ
ครับ เอ่อนอกจากเรื่องของมูลค่าแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้ถึง ความตั้งใจความชัดเจนเลยก็คือการที่พี่หน่อยเนี่ยได้ใส่ detail เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการวัดค่าน้ำการวัดอุณหภูมิต่างๆการดูแพลงก์ตอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการใส่ใจที่แบบว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มากๆเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดเข้าไปชมบรรยากาศในการเลี้ยงปลาของพี่หน่อยดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนภาพบรรยากาศของเรานะครับ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ดูคลึกครื้นเนาะเพราะว่าคนที่ได้ใช้เวลาว่างเนี่ยก็มีมารวมตัวกันเยอะก็ทำให้แบบบรรยากาศดูมีแบบชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับพี่หน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่คำถามต่อไปเลยนะครับ พี่หน่อยเนี่ยมองว่าในอนาคตเนี่ยปลานิลแดดเดียวของเราเนี่ยจะสามารถพัฒนาไปในทิศทางไหนได้บ้าง เช่นเอ่อพี่หน่อยมีเกณฑ์จะส่งออกไปนอกประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
คิดว่าจะทำการเกณฑ์ออกนอกประเทศ ปลาเราหนึ่งต้องมี เจ เอ พีตอนนี้ได้แล้ว
ครับ
ตอนนี้ป้ากำลังดำเนินการประมงธงเขียวอยู่ ประมงธงเขียวก็คือนำปลาไปตรวจ
อืม ครับ
ตรวจหาสารในตัวปลา ถ้าโอเคเราก็จะได้ประมงธงเขียวมา
ครับ
เสร็จแล้วเราได้ประมงธงเขียวมาปุ๊บ เราก็จะเป็นมาตรฐานของปลาแล้ว
ครับ
ทีนี้สาธารณสุขต้องเข้ามาตรวจสถานที่ผลิตอีกว่าสถานที่ผลิตเราได้มาตรฐานไหม
ครับ ครับ
อย.ถึงจะลงมา พอ อย.ลงมาเนี่ย มาตรฐานปลาเราได้แล้ว จี เอ พี จี เอ็ม พี เสร็จแล้ว
ครับ
พอ พอเราได้แล้วเนี่ย อย.ลงมาให้มาตรฐานเรา เราถึงจะผ่านออกนอกประเทศได้ค่ะ
ครับแล้วก็พี่หน่อยเนี่ยเอ่อมีไว้ในใจบ้างไหมครับว่าอุ๊ยอยากถ้าสมมติว่าทุกอย่างผ่านแล้วจริงๆเนี่ยพี่หน่อยอยากจะส่งไปประเทศไหนก่อน
อยากจะส่งประเทศ อยากไปยุโรปมากกว่าค่ะ
ยุโรปใช่ไหมครับ
แถบยุโรปเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ป้ามี ป้ามีคนที่มาติดต่อ ขอซื้อปลาสดของเราไปแล้วก็ได้ใบมาตรฐานของเราไปแล้วเขาก็ทำส่งอยู่
ครับ ครับ อืม ครับ
ป้าก็มีไอเดียอยากจะทำส่งด้วยตัวเองอะค่ะ
อืมก็คือเริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็กๆที่พี่หน่อยเนี่ยเอ่อตกงานสู่การแบบส่งปลาออกนอกประเทศเนาะ
ใช่
ก็คือเป็นปลาโกอินเตอร์เลย
จ้ะ
<laughs> ครับแล้วก็
อยาก ในอนาคตนะคะ
ได้เลยในอนาคตครับรอติดตามเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากจะให้พี่หน่อยนะครับช่วยฝากข้อคิดหรือว่าคำแนะนำสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความสนใจด้านเดียวกับพี่หน่อยเนี่ยครับว่าจะสามารถต่อยอดได้อย่างไรแล้วก็พี่หน่อยเนี่ยมีคำแนะนำอย่างไรให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่บ้างครับ
<laughs> จะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเลี้ยงปลาเป็นอาชีพที่แบบว่าสามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้นะคะ จากที่ครอบครัวดิฉันนะไม่มีเงินเดือนไม่เป็นข้าราชการ
ครับ
แต่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ก็คือการเลี้ยงปลาการแปรรูปปลาเนี่ยแหละ ในอนาคตถ้ามีการส่งออกทำปลานิลเป็นตัวๆแบบนี้ค่ะ แล้วมีการโกอินเตอร์ออกเมืองนอก ลองคิดดูว่า จากโลละ ยี่สิบห้า บาท ไปออกนอกประเทศ ราคาจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มไปอีกเท่าไหร่ อันนั้นคือการอยู่ได้การดำรงชีวิตของกลุ่มแม่บ้านและกลุ่มครอบครัวหรือเกษตรกรทั่วๆไปอย่าท้อนะคะ ขอให้เริ่มชีวิตอย่าคิดท้อว่าทำไมเราไม่มีงานทำเราต้องไปเป็นลูกจ้าง เป็นแรงงานแล้วเราอยู่ไม่ได้เราจนไม่จริงค่ะ
ครับ
อยากให้หันมาดูมุมมองรอบๆตัวเราอะว่าเรามีที่อยู่เราสามารถทำอะไรได้ ขอให้คิดว่าเราเดินตามรอยพระเจ้าอยู่หัวท่านรัชกาลที่เก้าเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ทุกคนสามารถอยู่ได้นะคะ ขอให้มีข้อคิดตรงนี้ได้ค่ะ
ครับ
ไว้ด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็อยากให้พี่หน่อยเนี่ยฝากช่องทางการติดต่อหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โอ้ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ช่องทางการติดต่อก็คือหน่อยอาริวัฒน์นะคะ เฟซนะคะ แล้วก็เพจหน่อยปลาแดดเดียว แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง เก้า สอง สี่ สี่ สอง สามารถติดต่อได้นะคะ ใครสนใจอยากเลี้ยงก็ขอเชิญเลยนะคะ
วันนี้นะครับพวกเราเนี่ยก็ได้รับรู้เรื่องราวดีๆนะครับทั้งการเลี้ยงปลานิลทั้งการแปรรูปทั้งการส่งออกต่างๆ
จ้ะ
แล้วก็มาตรฐานการเลี้ยง detail เล็กๆน้อยๆจากพี่หน่อยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับพวกเราเนี่ยขอขอบคุณพี่หน่อยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ติดตามรายการบ้านเฮาเฮฮามาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ